สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกับเอาชีวิตรอดใน Nether ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่าที่เลือดเต็ม เพราะว่า โดนฆ่า ตามนั้น คือจะเปิดคลิปแล้วแบบ Enderman มาฆ่าเนี่ย ก่อนอื่นเลย ควรจะเคลียร์กระท่อม มันดูไม่เหมือนบ้านอะเดี๋ยวจะเคลียร์ให้ใหญ่วันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเดินทางฮะ เดี๋ยวจะหลงทางและจะไม่เห็นบ้าน เพราะว่าบ้านมันแบบ ไม่ควรเรียกว่าบ้านเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย บ้านที่ไม่มีหลังคา เราก็อย่ารีบเฮ้อก็แค่บ้าน ทำให้มองเห็นและดูว่ามันแบบโดดเด่นและยิ่งใหญ่หน่อยนึงก็พอละ ไม่ต้องคิดอะไรมาก แต่ภารกิจของเราต่อไปก็คือ เราจะผจญภัย ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมเดินทางมาประมาณ100 ปี เราได้เจอกับ ดินแดนใหม่แล้ววิละวะ ตอนนี้เราได้เจอกับสถานที่ที่มี blackstone ใช่เปล่า นั่นแหละ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมรู้แค่ว่ามันอาจจะเป็นหิน ใช่ปะใช่แหละ ใช่แหละ น่าจะใช่แหละ เออ ใช่แหละ ใช่แหละ ใช่ใช่ใช่แหละ ใช่แหละ หินสักก้อนก็บอกภูมิใจแล้ว หิน ใช่ไหมบะซอล ถอยเลย หินนา หิน เจอแล้วหิน เราจะไม่ต้องใช้ไม้อีกแล้ว เรามีหินแล้วเว้ย คือว่า เราควรจะมีอาวุธสักหน่อย ที่ดีกว่านี้ เราต้องตัดไม้ ไม่ ไม่ เกือบ เราอาจจะตายเพราะว่า magma block ก็ได้ แต่ไม่เอาเว้ย เราจะต้องกลับบ้านให้ได้ อย่ามองฉันนะ ฉันอาย อีกนิดเดียว อีกนิด แค่นิด เอ็งไม่ให้กลับบ้านเหรอ ตายตรงนี้เหรอ เกินไป หลอดแล้ว อุ้ย ใกล้อยู่ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ลงทางแล้วเจอทางที่ใหม่เฉยเลย แปะ แปะ หวัดดีดีไหม ขอโทษ อย่ายุ่งกับข้า ข้าขอโทษ จะตามมาดิ ตามมา เอาผิดที่อีก โอ้ เอาลงทาง อุ๊ย รอ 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 กลับบ้าน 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 อย่าตามข้ามา เปล่ามั้ง แค่จ้องตาเฉยๆ พอดีเริ่มเหมือนร้อนไอ้น้อง ของใหม่แล้วต้องทดลองดิ อิ ลืมไปว่าเอง damage แรงมากๆ สำหรับมันทั่วไป มั้ง มาดิ ขอโทษ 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 เก็บ เฮ้ย ใจเย็น ได้ของใหม่แล้วห้าวอะเคียว เหลือรอบสุดท้ายแล้ว อย่านะ ขอโทษนะ อย่าทำร้ายกัน เป็นมีจิตใจอารี เมตตากรุณา อุเบกขา กันยา ตุลา มีนา ของหาย เอ้า เฮ้ย Enderman ขโมยของเหรอ ทำตัว เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าซ่ากับ Enderman ถ้าเองไม่มีเกราะ อีกแล้ว ผมว่าผมหาไม่เจอแล้วล่ะ ผมเดินทางหาของที่หายไป แต่ผมก็หาไม่เจอ กลายเป็นว่าของที่ผมเก็บ glowstone dust เนี่ย หาไม่เจอ เดี๋ยวค่อยหาในคลิปหน้า ไม่ก็ปล่อยทิ้ง ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตาม การเดินเอาชีวิตรอด ในสถานที่อันตราย เพราะที่นี่คือนรก ไปละ บาย